สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ TOYOTA Mighty X Plus นะคะ คันนี้เป็น Mighty สี่ ประตูค่ะทุกท่านสภาพตามรูปเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า แอล ปี เก้าเจ็ด เครื่องเดิมๆ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ อึดถึกทนประหยัดค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power แท้จากโรงงาน เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มนะคะ สภาพพร้อมใช้งานได้ค่ะ เครื่องดี ช่วงล่างดี ไม่มีดังค่ะ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้มนะคะ แอร์เย็นค่ะ ความร้อนปกติ ตัวถังก็หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก คัสซีสวยไม่ผุไม่ดาม สามารถขับทางไกลได้นะคะ ราคาคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด เบาะหน้าเพิ่งหุ้มมาใหม่นะคะ สภาพก็จะสวยๆหน่อยตามนี้เลย สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้แถวกรุงเทพเพชรเกษม สามสิบหก ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ติดต่อโดยตรงและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุด เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ